แล้วนายชื่ออะไร
เอาเมื่อกี้บอกไปแล้วไง
James my friend.
อ้าวเมื่อกี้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 นายจำเราไม่ได้เหรอ
อ้าว อ้าวก็ นายชื่อแชมป์ใช่ไหมล่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไหนไหนใครบ้างใครบ้างสองคนอ่ะ
อะไรหก มันก็มีกันห้าหกคนเนี่ยคุณ
มีมี
คุณมาบอกว่าสองสามคนมันมีห้าคนอะ
มีผม มีผมปอดทองแล้วก็ผม มีผมแล้วก็เสื้อเขียวแล้วก็ผมเนี่ยสามคน อ่ะ
ไปไหน
ไปไหนก็ไปโตแล้ว
ไปนั่งเงียบๆดีกว่า เอาไม่เล่นกับเพื่อนเหรอ
หาเรื่อง
ไม่เล่นกับเพื่อนเหรอ
ไปแล้ว
บ้าเราตั้งใจมาคุยกับเธอ
เวลาเย็นแม่สัตว์เหี้ย
มึงเป็นคุยอะไรไรสัตว์
หน้าหี เออแม่
ฮะ
ใจเย็นพี่
มึงเป็นคุยอะไรมากว่าไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เชี่ยเดินเดินมาด่ากูไอ้สัตว์
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 
เออเกินไปกูว่ามึงเกินไปแล้วเนี่ยกูพูดเพราะกับมึง
เมื่อกี้
ใจเย็น
เมื่อกี้
นานแล้ว
พี่ใจเย็น
ใจเย็น
ไม่ทุกคนใจเย็นกัน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
ใจเย็น
ย
ใจเย็นต่อยกันเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
กูกูผิดเองแหละกู
ต่อยกันเลย
ข้างล่างไปผมอ่ะ
ขอโทษเออกูผิดเองกูผิดเองกูขอโทษ
มันด่า
กูกูขอโทษมึงนะเว้ยกูขอโทษโอเค
คำหยาบ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
โดนเอง
แบบ อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
อย่าพูดคำหยาบครับ คุณคุณพูดดีๆพูดดี
เรียกว่าอะไรนะ
<clears throat> เธอ
เออ
ไปนั่งเล่นกับเราเปล่า
จริงเนี่ยเราไปด้วยกันเนี่ยสามคน
ไปไหนอะ ผมขอ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
ทุกคน
ผมขอเวลาสักคุยสองคนได้ไหม
ทุกคนนั่งด้วยกันนี่แหละ ทุกคนนั่งด้วยกันนี่แหละ
ผมให้คุณก่อนก็ได้เอา ผมต่อแล้วผมต่อ
อ่ะคุณจะตอบผมเลยอ่ะ
คุณจะตอบ
ไม่ติดอยู่แล้ว
อ่ามันไม่ได้ไงผมชอบคนเดียวคุณจะมาชอบตามผมไม่ได้
ผมทำติดอยู่แล้วผมทำประจำ
นี่ไงคุณเปลี่ยนคนก็ได้มั้ง
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
จัดดีไหนคุณโชว์สเต็ปให้ผมดูสิ
ใน
<coughs>
นี่ไงสเต็ปผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
เอ้าอ้าวได้ใหม่ลืมกล่าวนะนี่ดูนะมันเป็นแบบนี้นะ
โอ้โห อะไรผมผมไม่ยังไม่ได้ลืมผมก็ไปทักทาย
ดูไว้
ผมใจเดียวอยู่แล้วไปคุยกันสอง
แค่นอกแค่นอกกายจะบอกว่าแค่นอกกายไม่ได้นอกใจหรอ
ผมผมนอกใจตอนไหนครับ
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
นั่งคนเดียวมันเงานะครับ
โอ้โหร้องคนเดียวดูนั่งกันเป็นสิบ อยู่กันเป็นร้อยบอกฉันนั่งคนเดียว่
ถูก ใช
หมายถึงคนละโต๊ะ จาน
แต่ตัวมันนั่งก็ได้แค่ตัวแค่คนเดียว
อ่ะคุณจะตอบผมเลยอ่ะ
ไม่ติดอยู่แล้ว
อ้าวมันไม่ได้ไงผมชอบคนเดียวคุณจะมาชอบตามผมไม่ได้
ทำติดอยู่แล้วผมทำประจำ
นี่ไงคุณเปลี่ยนคนก็ได้มั้ง
สวัสดีครับ
จัดดีไหนคุณโชว์สเต็ปให้ผมดูสิ
ใน
<coughs>
นี่ไงสเต็ปผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
อ้าวอ้าวได้ใหม่ลืมเก่านะนี่ดูนะมันเป็นแบบนี้นะ
โอ้โห อะไรผมผมไม่ยังไม่ได้ลืมผมก็ไปทักทาย
ดูไว้
ผมใจเดียวอยู่แล้วไปคุยกันสอง
แค่นอกแค่นอกกายจะบอกว่าแค่นอกกายไม่ได้นอกใจหรอ
ผมผมนอกใจตอนไหนครับ
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
นั่งคนเดียวมันเงานะครับ
โอ้โหร้องคนเดียวดูนั่งกันเป็นสิบ
ถูก
อยู่กันเป็นร้อยบอกฉันนั่งคนเดียว
ใช่
หมายถึงคนละโต๊ะ จาน
ทำไมไม่ไปคุยกับคนอื่นล่ะ
เราจะคุยกับเธอคนเดียวไง
เฮียแต่การที่แบบ
เราจะคุย
อ๋อ
เราบอก
กับเธอคนเดียวไง
โอ้ยไอ้เหี้ย
อืม
มึงมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เอางี้ จะเลือกคนไหน
ฮะมึง
ระหว่างไอ้โง่นี่กับผม
กูว่ามึงตาม
อะไร
นี่
กูกูกูว่ากูมาสองคนแล้วมึงจะตามกูมาอีกเหรอ
แก
ยังห้าทีห้าที
กู กูเหนื่อยกับมึงเลยอะ คือ
โอ้เขาไม่เอามึงหรอกดูสภาพตัวมึงด้วย
อ้าวมึงพูดอย่างนี้มึงรู้ได้ไงวะฮะอ่ะมึงรู้ได้ไง มึงคิดว่ามึงหลอกกับกูเหรอมึงผมทรงเนี้ยมึงคิดว่ามึงหลอกกับกูเหรอ
ก็ดูอ่ะ โอ้โหดูเรื่องภายนอกก็รู้แล้ว
ภายนอกหาอะไรเขาดูในภายในเว้ย
เบียดนั่งขาเบียดหน้าคอมไอ้สัตว์
คอมพ่อมึงอะคอมพ่อมึงอะ มึงมึงมึงแลมีปัญหากับกูอะอ่ะมึงจะเอายังไงอะ
มีแต่รุ่นใหญ่มากโอ้ไปละ
กูคือกูกูให้มึงก็ได้กูไม่เป็นไรกูเข้าใจ
ไม่ไม่
อ๋อ
คือมาที่หลังป้าเป็นเพื่อนกัน
อันนี้เพื่อนพี่บ่าวปะนี่
เฮ้ยใครก็ไม่รู้
โอ้บ่แม่นเด้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเด้บ่แม่นเด้
อ้าวบอม บัดดีคนสวย
หวัดดีหวัดดีสุดหล่อ
หวัดดีจ้าสดสดสวย
เฮ้ยผม
จ้า
พี่เข้ากันดีนะคุยกันเลยพี่
สด สดสวยน่ารักจังเลย
โอ้ยขอบคุณจ้า ขอบคุณเด้อ
จ้าเดี๋ยวจ้า
จ้า
มาคนเดียวเหรอจ้า
จ้า
Thailand, Thailand.
โอ้ยคือแซบแก้วหูแท้ไอสุดหล่อมาคนเดียวแล้วจ้า
เฮ้ยนี่นี่นี่
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้มาคนเดียวไงก็มากับหวานใจนี่ไง
โอ้ย
เฮ้ยอะไรของมึงเดี๋ยวเพื่อน
อะไร
มึง
อะไร
มึงมึงมึงมานี่นี่มึงมาคีบังเคลียร์กับกูก่อนดิ
ฮัลโหล
อะไรของมึงเนี่ยมึงกูไปคุยกันไหนมึงก็ตามกูมาโอ้ยกูเหนื่อยวะ
Hello hello
What's your name
ไอ้เหี้ยขี้แม่งตามกูไม่หยุดเลย
หวานไม่เถียง
โอ้โหเพิ่มคนไทยด้วยกันยอมได้อย่ายอม
นั่งคนเดียวมันเหงาให้เรานั่งด้วยได้ไหม
เอาก็นั่งลงเลย
อย่ายอมพี่
คือมาเข้าเรื่องกันเลยอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยเธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
ยังครับ
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยพี่ กูหนีคนมากูต้องมาเจอมึงอีกก่อนเนี่ยโอ้ยเริ่มก็มา
โมชิโมชิ
มึงก็ตามกูทุกที่เลย
โสดนะ อายุสามสิบเก้าโสดครับ
เกมเกมนี้ชื่ออะไรนะเกมนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ถามครับกูไม่ได้ถามครับ
ไม่ได้คุยกับมึงครับ
คือมึงจะอวดอายุมึงก็ไปไปที่อื่นโอ้ยไอ้เหี้ยน้องเศร้าน้องเศร้าไปกับพี่บ่
โอ้ย
มาดีเลย
ไปดิบอกไปบอกไป
ไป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 
มึงมึงจะเอาอะไรกับกูเพื่อน คือมึงจะเอาอะไรกับกูวะ
เอาวันหนึ่งมึงให้กูตามมัน
ไอ้ไรเลยพี่บ้าว
กูไม่ได้บอกมึงเลยไหนบอกไม่มาไม่มากับเราไง
ไอ้ไร เอา
มึงมึงดูมึงดูมึงดูหัวชมพูรอเสียบกูแหละมึงเห็นไหม
ไหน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 คนไหนที่เด็ด
นู่น ฮะ
เอางี้คนไหนที่เด็ด
กูกับมึงนี่แหละเด็ดสุดแล้วตอนเนี้ย
โอ้
คือมึง
โคตรลาบอ่ะ
อ้าวมึงว่ากูลาบอ่ะมึงดูชุดกูมึงดูชุดกู
ไหนไหนไหน
ก็รู้ว่ากูกินขาดกูเอ้ยสวัสดีสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรของมึงเนี่ยเพื่อนกู <laughs> เอากูให้มึงคนนี้อ่ะมึงมึงมึงไม่ต้องมา
ฟิล์มฟิล์ม
ไม่ต้องมาคุยกับกู
ฮัลโหลพี่ตอบพี่
คนไหนเอาคนไหน
โอ้ย
โอ้เหี้ยไปถึงว่า
สวัสดีครับอ่าน้องสาว
ไอ้ไร
ไอ้ไร
ไอ้แก
ไอ้ไร
Oh my god.
โอ้ไรเนี่ย
แกแก
โอ้
คนที่ไหนนี่
Where you from? Where you from?
แค่แค่แค่คนเดียว
มึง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 มาดิ
You
ไอ้ไอ้มึงมาดิด้วยเพื่อน แล้วมึงขึ้นไปบนเวทีกูให้คนเขาโหวตว่าใครหล่อใครหล่อตัดตัดสินเลยสัก
โอเค
อ่ะกูให้คนข้างล่างโหวตนะ
ไม่โหวตได้ไหมไม่โหวตได้ไหม
ไม่รับนะ
อ่ะมึงมึงให้ให้เขาโหวตเลย
I'm from โคราช
Can you guess me?
เอาเอา
ซิมซิม
แล้วระหว่างกูกับมึงเนี่ยมึงว่า
I come from ลาว
เอาทุกคนข้างล่าง ผมทองกับผมดำ
I love Lao. You love Thailand you know.
Yeah yeah I love Thailand.
Yeah yeah
I come from เขมรเป็นคนเขมร
มันโรคจิตนะเว้ย
โอ้ย มึงกับกูขาดกันไอ้เหี้ยมึงบอกว่ากูโรคจิต ไปดีกว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มึงเจอทีเด็ดยังอ่ะวิกตอเรียเปล่า
ที่เด็ดอยู่บนนู่นอ่ะ
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ คนเดิมเลยคนเนี้ย
แล้วสรุปเธอจะเลือกใครเนี่ย <coughs> สรุป ไหนๆเราอุตส่าห์ตามขึ้นมาเธอก็ต้องเลือกแล้ววะ ว่ามึงลงไปดีกว่าป่ะเพื่อนเขาเลือกกู
ไม่ใช่ละนี่นี่คนนี้คนนี้
เออมึงมึงไปเลยกูรักเดียวใจเดียวอ่ะกูไม่เหมือนมึง
แชมป์ไปจีบคนนั้นสิ นายไปจีบคนนั้นสิ
เออนายนายนายไปเลย
เชื่อกูอกหักไว้เฮ้ย ความพยายามของกูแม่ง เฮียชัดเจนแล้วไอ้เฮีย ไปดีกว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มึงเจอทีเด็ดยังอ่ะ วิกตอเรียเปล่า เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยมึงมาพูดกับพี่กูได้ไงอ่ะเฮ้ย
เฮีย
ใครพูดวะเมื่อกี้
หัวก็ไม่หัวก็ไม่มีผมเลยแต่เดี๋ยวกูเอาหัวถลอก
มึงเมื่อกี้ใครพูดพี่กูไอสัตว์
อยากโดนสแกนหัวว่ะไอสัตว์
ไอสัตว์เมื่อกี้ใครพูดพี่กู
เนี่ยเฮียหัวหัวหัวแบบเนี้ยเฮียดังเลยอ่ะ
มึงเป็นมึงเป็นไรมึงเป็นไรว่าพี่กู
ไหนมึงจัดได้
มึงดูคนภายนอกเหรอ
จริงเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูต่อยเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูต่อยอ่ะ
ฮะมึงก็มาดิมึงมาดิ มึงจะมาเตะมาตรงมาเตะมาต่อยอะไรมึงมาดิมาดิ พี่บ่าวลุกดีกว่าพี่บ่าวลุกลุกลุก
พี่ชายพี่ชายอย่ามาลุมเนี่ยเอาโถขอทานเขานั่งขอทานอยู่
ขอหน้า
ขอเช็ดหัวที
พี่
ไม่เอาพี่เดี๋ยวหัวเงาผมแสบตา
แค่นี้พิมพ์นานยังอ่ะนิ้วเบียดเหรอ
พี่ชายลุกดีกว่าพี่บ่าวลุกดีกว่าปะ เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยมึงมาพูดกับพี่กูได้ไงอ่ะเฮ้ย
เฮีย
ใครพูดวะเมื่อกี้
หัวก็ไม่หัวก็ไม่มีผมเลยแต่เดี๋ยวกูเอาหัวถลอก
มึงเมื่อกี้ใครพูดพี่กูไอสัตว์
อยากโดนสแกนหัวว่ะไอสัตว์
ไอสัตว์เมื่อกี้ใครพูดพี่กู
เนี่ยเฮียหัวหัวหัวแบบเนี้ยเฮียดังเลยอ่ะ
มึงเป็นมึงเป็นไรมึงเป็นไรว่าพี่กู
ไหนมึงจัดได้
มึงดูคนภายนอกเหรอ
จริงเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูต่อยเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูต่อยอ่ะ
ฮะมึงก็มาดิมึงมาดิ